น
อันนี้หลายอัน
ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวอัดอัดดิ
อัดแล้วเนี่ย
เออไฟไหม้ไหวเฟิร์สใครวางลูกท้อเนี่ย
อันนี้อันนี้เรืออะไรอ่ะเรืออะไร อันนี้เรืออะไร
แล้วผมจะไปรู้ไหมอ่ะ
เอ้ยเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราไม่เกี่ยว
ผมเห็น
ใครมันวางลูกท้อวะ
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
เอ้ยเงียบๆดิไอ้เฟิร์สเดี๋ยว
หยุดตีกันเฮ้ย
ตบกระบาลแตกเลย
เขาจะร้องเพลงชาติกันดีกันไม่เลยดีขึ้นล็อก
โอ้ไปแล้ว
เออถ้าออกเต็มตัวตายนะ ช่วยด้วยไฟไหม้ไอ้เฟิร์สวางลูกท้อใช่ไหมเนี่ย
เอ้า
ใครวางวะ
ผมจะไม่รู้ไหม
ไล่ล่วง
ตีกันอย่าตีกัน
รีบเข้ามาเนี่ยตายแน่
หนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้
มีอีกลำหนึ่งจ้ามีหลายลำเสกได้
ย กษัตริย์แมวจะโดน
กษัตริย์แมวทางนี้ เออมึง
ผมผมเป็นลูก
กษัตริย์แมวปีนบันไดไม่ได้ตัวอุ่น
ยิงพลุเป็นการบอกว่าเรือเราอยู่นี่ กษัตริย์แมวมาลำนี้เร็ว
ผม
มีลำใหญ่อีกลำหนึ่ง
ผมเป็นลูก ผมเป็นลูกของกษัตริย์แมว
ไหน
มีอีกลำหนึ่งมองไม่เห็นไงตาบอดเหรอ เรียบร้อยด่ากษัตริย์
กษัตริย์แมววาร์ปมาหา
กษัตริย์แมวเรามาลำนี้แทนหวังว่าลำนี้ไฟจะไม่ไหม้นะ
กษัตริย์แมวเข้าหลัง
ว้ายร่วง คนขับร่วง นี่มีคนขับแล้ว กษัตริย์แมวกลัวจะไปนั่งรอในเรือชูชีพแล้วเนี่ย
<laughs> ปืนใหญ่นิวอาร์มสตรอง
นิ้วอาร์มสตรองอะนะ
แซ่บแซ่บ
ออกเรือแล้วออกเรือได้
มาแล้วมาแล้ว
ชิโร่ซูเบโอ
โอ้ย กษัตริย์แมวไฟไหม้ไฟไหม้
ลูก ลูกลูกกษัตริย์แมวลูกกษัตริย์แมวมาแล้วจ้ะ
ไฟไหม้
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ในตัวให้ให้เป็นแมวดิในตัวเป็นแมวดิ
เอ้ยทำไมลูกก้ษัตริย์แมวลอยได้วะ
ไฟไหม
ไหนวะเอ็งอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเรือเกิดอะไรขึ้นกับเรือวะ
ลูกกษัตริย์แมวอยู่ไหนลูกกษัตริย์แมวอยู่ไหน
ลูกกษัตริย์แมวอยู่นี
กษัตริย์แมวไฟไหม้
ลูกกษัตริย์แมวอยู่ไหน
อยู่นี
ไฟไหม้
่
โดดน้ำมันไม่อยู่แล้ว
ไหนวะ
เนี่ยทำไมลูกกษัตริย์แมวลอยได้วะ
ไหนวะกษัตริย์แมวอยู่ไหน
เดี๋ยวกษัตริย์แมวใจเย็นๆนะเดี๋ยวเราจะรีบเอาเอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับกษัตริย์แมว
ลูกกษัตริย์แมวลอยได้
ลูกกษัตริย์แมวอยู่ไหน ลูกกษัตริย์แมว
กษัตริย์แมวอยู่ไหนเราต้องรีบไปรับกษัตริย์แมว
อยู่บนฟ้า
อยู่นี่ อยู่นี่
กษัตริย์แมวมาแล้วเรามารับแล้ว
เอ้ย
เนี่ยทำไมทำไมลูกกษัตริย์แมวลอยได้
ลูกกษัตริย์แมวลูกกษัตริย์แมว
กษัตริย์แมวลอยได้เหรอวะ
ลูกกษัตริย์แมวลอยได้
โอ้ยเจริญ
เอ็งตัวเล็กกว่าไงลูกกษัตริย์แมวตัวเล็กกว่า
อุ้ยนักบินไม่อยู่แล้วกระโดดน้ำตายแล้วโอ้
เจริญพรญาติโยม
กษัตริย์แมวหายตัว
บ้าปะเนี่ย
นี่กษัตริย์แมวอย่าเกดิอย่าหายตัวดิ ไอ้แกร่
อ้าวไม่รู้
โอเค
บึ้มบึ้มแล้ว
ดีลูกกษัตริย์แมวกระโดดออกมาทันเนี่ยลูกกษัตริย์แมวลอยได้
แต่กษัตริย์แมวไม่ทัน
กษัตริย์แมวลอยได้
เดี๋ยวเล่นขี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
จะรั่ว
What the Sigma อันนี้เรือที่
ของใครอ่ะ
What
ใช้อันนี้เรือที่พวกเอเลนใช้ไปโจมตีป่ะเนี่ยไอเรือไปใช้ไปโจมตี อีกฝั่ง
อะ
เนี่ยไอเรือบินที่พวกเอเลนมันใช้อ่ะ
What the sigma
ซาเกโย
ลูกกษัตริย์แมว
คือ
ซาซา
วะ
ไอ้ปนวิทย์ไง
ไอ้บอลบอลวิกาลเกตอะที่มันอยู่ห้องหนึ่งอะ มันโทรมาไม่หยุดเลย
อ๋อทำไม
มันโทรมาหาเราไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
ตัวมาทำไม เพราะอะไร
ไม่รู้มันชวนเล่นแบบรถไฟ
อ๋อไอ
อ๋อ
ไอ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 อะไรวะลืมละ อะไรวะลืมละ
เนี่ยจะรั่วลูกกษัตริย์แมวลอยได้
ผมเคยใช้เครื่องบินลำนี้
เฮ้ยตอนนี้เราบักตอนนี้เราบักมูอีอะมูอี มูอีอะ
ฮะ
มูอีอ่ะมูอี
มูอี มูอีอะมูอี
มูอี
อะมูอี
มูอี
ไอ้ต้นตอนนี้เองอัดคลิปป่ะ
อัดอยู่นี่ ตอนนี้เราหมุนแบบมูอีอะมูอี
โอเคโอเคโอเค
มูอี
มูอีอะมูอี
เอ้ย
มูอี
ไอ้รอนโทรศัพท์พี่โบมาไงวะ
มูอีอะฮะ
แป๊บนึงนะ
แบบพี่โบ
มาแล้วไปดูแมวมาเดี๋ยวโดน
มูอีอะ
jump scare
กษัตริย์แมวมูอีอะมูอี
ถ้าไม่ดูแมวเดี๋ยวโดนแมว jump scare ยังไงรู้ป่ะ
เดี๋ยวนะเราเป็นแมวแต่เราอยู่ในบนเรือบนเรือหมา
ฮะ
ก็เนี่ยมันเนี่ยมันเรือหมาป่าแต่เราเป็นแมว
เออว่ะ
แมวกับหมามันถูกกันไม่ใช่เหรอวะ
เออ
แต่คนขับเป็นคนนะ
เอ้ยลูกกษัตริย์แมว
คนขับเป็นคน คนขับโดดลงน้ำละ
จม
คนขับ คนขับแพ้
ว่าเราคือกษัตริย์แมว เรากษัตริย์แมวจากปีสองพันยี่สิบห้า
คนขับวางเพลิง เรียบร้อยวางเพลิงแล้ว
ห้าวางเพลิง
หึ หมายความว่ายังไง
ใครมันบอกวางเพลิงวะ
หมายอะไรนะอะไรนะ
หมายความว่ายังไง
คืออะไรวะ
นี่นี่รู้ว่าลูกกษัตริย์แมวเอ้ยเออดูแล้วลูกกษัตริย์แมวมีผมด้วยนะเว้ย
เอาดี
กษัตริย์แมวก็มีผมนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกษัตริย์แมวก็มีผม
เนี่ยดู สีน้ำตาลเนี่ย
เดี๋ยวได้มาลูกท้องนี่มามาไงวะ
เห็นแล้วเนี่ยกษัตริย์แมวก็มีผม
เอาเห
เอ้ย
ว้าวลูกท้อ
รอลูกท้อเนี่ย
เฮ้ย อย่า กษัตริย์แมวก็มีผมดูดิดูดิดู
โอเค โอ
ดู
โอ้ไม่นะลูกท้อ
้
ขาวๆอ่ะไอ้แก่อะไอ้แก่นะ
เฟิร์สน้ำลูกท้อนี่ โอ้ไม่นะเป็นไรละ
เอาเหรอ
คนขับไปอยู่แล้ว
อ่ะคนครับ
พอมุย
เราขับแล้ว
คนขับกระโดดแล้ว
ไอ้ต้นครับอุ้ย นี่ลูกกษัตริย์แมว
ขโมยเร็วเดี๋ยวคนขับเอาเรือมารับ
อ๋อกระโดดร่มฟรีไฟอู้
ดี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 
คน
โอ้ยจมน้ำ เออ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 
คนขับว่าไปไหนวะเนี่ยโอ้ล่มเลยเนี่ย
เฮ้ยเรือให้เด็กออนไททันโดนโดนโดนล่อโจมตีเรือให้เด็กออนไททันซาเอ้ยยืนทำความเคารพยืนทำความเคารพ
เราเหลือแค่เรือสำรองลำนี้แล้ว
ตาซาเกโย
กลุ่มสกิบิดี้โทรมาเหรอเออ
ซา
ไอ้เฟิร์สไฟ
สิ
เกโยซาซาเก
จะ
เอ้ยยืนทำความเคารพไว้อะไรให้กับเรือแฮกออไททันที่ที่ล้มไปมายืนเร็วยืนทำความเคารพ
กษัตริย์แมวไฟไหม้
ให้กับเรือแฮกออไททันที่หายไป
ไฟไหม้ ไฟไหม้ กษัตริย์แมวไฟไหม้
ไฟไหม้ไม่ไฟ
สาม
กษัตริย์
ไหม้
สองหนึ่ง
แมว
ไม่
กซากิอุ้ยเชี่ยกูซากิโอนี้เลย
กษัตริย์แมวไฟไหม้หนีเร็ว
ไฟไหม้ไม
เราเราปล่อย่เราปล่อยให้เรือไปสู่สุคติไหม
คือแล้วคนขับไม่อยู่แล้ว
ไฟไหม้ไม่
คนขับกระโดดแล้ว
ไอ้ต้นเองเห็นรูปที่เราส่งไปให้ป่ะ
ทุกคนหนีเร็วไฟไหม้
ไอ้ลูกเยอะๆนั่นเหรอ
เฮ้ยไม่อยู่แล้วกระโดดแล้วผมกระโดดน้ำตายแล้ว
ไฟไหม้ไหม้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเรือแหกเลย
มีเรือลำใหม่มาแล้ว เด็กมาเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ย
มารับหน่อยมารับ
ได้เลย
เรือสัตว์แมวจมน้ำ
มาเอา
ลูกกษัตริย์แมวหรือกษัตริย์แมว
มารับลูกกษัตริย์แมวหน่อย
เดียว
มาแล้วโอ้ยคนแหลกเลยตอนนี้
ปืนโอ้แรงจัดไอ้ต้นทำอะไรเนี่ย
หยุดยิง
เฮ้ยทำไมเรือมัน
เอ้ยเรือสี
แหลก
จมเร็วจังเลยวะ
เขียว เอ้ยหยุดตีกันหยุดตีกันเลยหยุดตีกัน
ช่วยด้วยลูกกษัตริย์แมวจมน้ำ
เออทำไมเรือมันโยกวะ
เราเราเรามาจากเราเป็นแมวจากตระกูลอุจิวะเราสามารถคามุยได้
กษัตริย์แมว
ชิระ ชิระมาดารา
สวัสดีครับกษัตริย์แมว กษัตริย์แมวแห่งเมืองเหนียว
เฮ้ย ทำไมขึ้นไม่ได้วะ
กษัตริย์แมวแห่งเมืองเหนียว
เกิดสัตว์แมวแห่งเบียวเบียว
โอ้ไม่นะนั่นมันเรือศัตรูของเรานี่หว่า
บักลืมเปิด
ไม่นะ
ช่วยด้วยมีเรือศัตรูมาบุก
ไมค์เหมือนคลิปที่แล้ว
เอาวะไอไอโดนมันเบียวอะไรของมันวะ
ไอ้โดนเบียวอะไรเปิดคลิปอะไรอะที่เสียง
นั่นดิ
เออใช่
โอ้ไม่เลยมันโคตรกากเลยนะไอ้เฟิร์นเนาะ
อะ
เฮ้ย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 หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกันเอาจอไปชาติหยุดตีกัน
เฮ้ยไอต้นไอต้นรู้ป่ะเมื่อวานเราเรากับเขาคุณภูมิเราเราไปเล่นไอ้นี่กันใช่ป่ะเดอะสตองเก็ต
กษัตริย์แมวปิว
เมื่อวานอ่ะไอ
ไอเรือเหลืองต้องชดใช้
ไอไอไอโดนมันโคตรไก่เลยเว้ยแบบเราเล่นโซนิก
เฮ้ยกษัตริย์แมวโจมตี
เอ้ยทำไมเรือสี
มาระเบิด การดีไงมาระเบิดเรือสีเขียวต้องชดใช้แกต้องชดใช้
เหลืองไม่อยู่แล้ว
ต้องชดใช้ นี่ไง
แกทำให้ฉันปิวแกต้องชดใช้ แกแกระเบิดเลยค่ะแก้ไม่รอดแน่
ต้องชดใช แกไม่รอดหรอก
เราคือนักทำลายมือหนึ่งของประเทศไทย
ว้าวดูครับรอเลย หนึ่งสอง
โอ้ แล้วเรือนู้นทำไมไฟไหม้อ่ะ
เรือไหนวะ
เรือเราอ่ะสีเขียวอ่ะ
อ้าว
โอ้โอ้เฮ้ยทำไมโอ้ย
ทำไมทุกอย่างไฟไหม้หมดเลยวะ จมหมดแล้ว
อือทำลายเรือ
อ้าวไม่นะเรือเรา
มาทางนี้เร็ว
นักทำลายเรือมือหนึ่งของประเทศไทย
มาทางนี้เร็ว
เออ มาแล้วจ้า เดี๋ยวแล้วข้างหลังอ่ะคุณภูมิ
ไปจ้า อ้าวภูมิอ้าวหาย
ใครเรียกวะ ใครเรียกวะ
มัน
เรือสีแดงมันไฟไหม้
เรือเลยนะ
สีแดงมันไฟไหม้
แดงไหนวะ
แดงที่คุณคุณอยู่กับผมตอนแรกอ่ะ
โอ้ไม่นะ
ตอนแรกไหนวะ
หาทีแม่มึงเนี่ย
อ้า โอ้ย
ดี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 ว้า เอาหายกันไปไหนหมดแล้ววะ
จมน้ำ จมหนุ่มนะ
ดู
เฮ้ยขึ้นเรือสำรองขึ้นเรือสำรองขึ้นเรือสำรอง
พังวะน่ะ
ขึ้นเรือสำรองขึ้นเรือสำรอง
ดู
เปิดเหรอ
ผมอยู่ตัวคนเดียว
เฮ้ยขึ้นเรือสำรองเราอยู่เรือชูชีพหรือบนเรือชูชีพเนี่ย กษัตริย์แมวตัวใหญ่เกิน
ก่อนวางกับ
เอียง
เรือเอียงกษัตริย์แมวตัวใหญ่
เรือโดนบึ้ม
เฮ้ยไอไอลูกกษัตริย์แมวนั่นน่ะดูดูเอ้ยเฮ้ยแล้วใครไปยิงระเบิดมา
ละ
อ้าวได้
ไอ้ยิงอ่ะ
กษัตริย์กษัตริย์แมวกษัตริย์แมวแกทำอย่างนี้แกไม่รอดแน่
สวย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 
อยู่ไหน กษัตริย์แมวบอกว่าแกทำอย่างนี้ แกไม่รอดแน่
วางเพลิง วางเพลิงวางเพลิง
ลุมโจมตี ลุมโจมตี
ไม่ถึงห้านาทีเรือล่มแล้ว
แกทำงี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราบินเราบินเร็วจังเลยเฮ้ยเฮ้ยโป๊ะเราบินโคตรเร็วเลยอะ
ตันไม่อยู่แล้ว อยู่ยาก
เราบินโคตรเร็วเลย เราบินออกมานอกแมป
เอาดี
มีเรือมาอีกลำนึงแล้วแต่เรือลำนี้มันเป็นเรือธรรมดา
เราบินออกมานอกแมป
เอาของฝากจากลูกแมว
เราบินออกมานอกแมป
ของฝากไหมจ๊ะ
ตันกระโดดแล้ว
โอ้โห
ยัง ยังไม่ทันวางเลย
เมื่อกี้เราโดนระเบิดแล้วแล้วเราสีผมพอดี
กัปตันกลัวเว้ยกัปตัน
เนี่ย
ใช่ปะ
ช่วย
มันเลยปลิว
เนี่ยผมได้
ด้วยช่วย
มา
เรือมาครอบครองแล้วผมได้เรือมาครอบครองแล้ว
ด้วย ช่วยด้วยไฟมาช่วยด้วยระวังช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยผมไปกินข้าวก่อนนะ
ไม่ไม่ให้ไป
เดี๋ยว โอ้ยหิวข้า
กษัตริย์แมวไม่ให้ปล่อย
ว
รีตัวกลับมาง่ายกว่าเยอะ
รีบเลยไม่ให้ไป
งั้นผมไม่โทรแล้ววันหลังผมไม่โทรแล้ว
ไม่มีใครให้ มันตาย ตายนะ
โอ้ยหิวข้าว
โอ้ไม่นะมา
อนุญาต อนุญาตให้ไปกิน
อะ
ให้ไปกินแต่ต้องคุย
แต่ไม่เล่นนะ
ต้องเล่นด้วย
อะ
ต้องเล่นด้วย
อ่ะขี่แมวมึงเนี่ย
เราจะอยู่กลางทะเล
จะพูดอย่างนี้กับสัตว์แมวเลยเหรอ จะพูดอย่างนี้กับกัปตันเหรอ พี่ด้วยเรือระเบิดถูกต้องวางวางระเบิดเรือ
ระเบิดเรือทิ้งเลย
โอ้ยใครทำลายเรืออพยพวะ กษัตริย์แมวใช่ไหม
กษัตริย์แมวกลับมาล้างแค้น
อย่าล้างแค้นเราเลย
แกทำให้ฉันไปอยู่ที่มิติเนาที่ที่แกทำให้ฉันออกนอกแบบ
โอ้ย
แกที่ไม่รอดแน่
เอาดี ออกนอกแมปเลยเหรอ
ก็เมื่อกี้มันมันโดนระเบิดใช่ไหมแล้วจากนั้นอ่ะเราเราก็ปลิวพอดีแล้วจากนั้นตอนที่เราขี่ผมแล้วมันปลิวออกไปนอกแมปอ่ะ โอ้โหเพอ
ดีนะฉันไม่ได้อยู่เรือลำนั้นแล้ว
โอ้โห
ฉันอยู่เรือลำนี้ต่างหากไอ้โง่ไอ้สัตว์แมวโง่
ผีหลอกวิญญาณหลอน ไม่อยากว่าผีปอบอะผีปอบอะผีปอบมันชอบไปใต้น้
ขอด่ากษัตริย์แมวหน่อยดีวะ สัตว์แมวโง่ ไอ้กษัตริย์แมวโง่
ำรู้จักว่า
เฮ้ยทำไมอยู่ดีเรือแตกวะ
ผีปอบมันชอบอยู่ใต้น้ำ
ช่วยด้วย
อันนี้ผีผีปอบแมว
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ เรือชูชีพมีไหมวะ เอ้ยไม่มีเรือชูชีพอ๋อมีนี่วะ
<laughs> แกไม่รอดด้วย อืมก็ดี นะก็ดี สุกี้รอน
ใช้กินสุกี้วะ
ก็ดี
ไอ้บอส
ฮะ
เล่นอยู่ไหม
กินข้าวอยู่
บอกให้เล่นไปด้วยไง
มันต้องใช้สิบนิ้วในการกิน
แกอยากโด
เราใช้ยี่สิบนิ้วเพราะเราคือเรียวเมสุกุนะ
น ใช่แล้วพวกเราใช้ยี่สิบนิ้ว
นิ้วตีนด้วย
โอ้จะไม่มีใครอัดคลิปนะ ไอ้ต้นอัดคลิปไหมเนี่ย
ศิลปะก็คือระเบิดไม่ยิงไม่ได้วะ
ยิงอะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่
โอ้เซ็งเว้ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ทำไมมันไม่ระเบิดไปดีกว่าเรื่องนี้ทำอะไรไม่ได้
ไอ้ Tonluck คลิปนั้นน่ะน่าจะเขียนว่าแกล้งเพื่อนและแฟนเพื่อนนะ
ฮะทำไม
หืม
<laughs>
เฮ้
เออ
ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แกล้งเพื่อนแล้วก็อะไรวะ อะไรวะ แกล้งเพื่อนแล้วต้องเขียนว่าเกรียนเพื่อน
เออมันเรียนมากเลยอะ
ของเพื่อนของเพื่อน
โดยเฉพาะตอนท้ายอะที่ที่ที่เองเสกที่เองเสกเครื่องบินแล้วแล้วจากนั้นเราก็ไปยิงเองเสกเครื่องบินแล้วเราก็ไปยิงอะ
ต้องบอกว่าแกล้งเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน เพราะไม่ได้แกล้งคนเดียวแกล้งหลายคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็แกล้งด้วย
เองเสกมาจากนั้นเราก็ยิงเนี่ย อย่างเงี้ยเรื่อยๆอะ
ไม่ใช่อีปันปันเหรอ
แต่แต่แต่ใครนั้นมันเสกเครื่องบินตอนช่วงท้ายๆอะเราจะออกไปคลิปอะที่ที่เราเสกเสกเครื่องบินแล้วเราก็ยิงทิ้งเสกเครื่องบินแล้วมันยิงทิ้ง
ไม่นะรถล่วงช่างมัน อะไรวะ รู้สึกเหมือนมีคนแอบขึ้นเครื่องบินมาโดยผิดกฎหมาย
ไม่มีหรอก
เกิดอะไรขึ้นวะไอ้เฟิร์สช่วยด้วย มันอยู่ปะวะ
กษัตริย์แมว
ช่วยด้วยไอ้ Tonluck มัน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 เลวร้ายชั่วช้าสามาน
อะไรไม่มีหลักฐานเนี่ยหา
ช่วยด้วยไฟไหม้ ไฟไหม้รถเอเอ
ไหน อันนี้เลยถ้าทำอะไรไม่ได้ มันเป็นเรือที่เรือที่กษัตริย์ไม่มีวันทำลายได้
ไอ้เฟิร์สมันยังอยู่ไหมวะเนี่ย
อืมมีใครเรียกผมว่า
โอเคมันยังอยู่แค่มันยังบินอยู่บนรถน่านฟ้าและกินข้าวด้วยความเมามัน
ไม่มี ใช่
อร่อยนะเว้ย
นะคะที่มัน
ข้าวเหนียว อร่อยนะข้าวเหนียวไก่ทอด
คือว่าไอ้คลิปที่เราลงอ่ะไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่แบบว่าเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอ่ะอยู่ในห้องอ่ะนั่นแหละคือเด็กผู้หญิงแบบนั่งเรียบร้อยแล้วผู้ชายต่อยกันมันไม่พอไอ้เฟิร์สบอกว่าต้องทำสงคราม มันคือสงคราม
ใช่ พวกเราต้องทำสงครามเหรอ
แล้วคุณครูมาเพื่อหยุด แล้วคุณครูคือแชงค์คุณครูบอกว่าฉันมาที่นี่เพื่อหยุดสงคราม
อยากรู้ว่าคลิปคลิปนี้ออกมายังไงวะ
หึ
คลิปนี้ออกมายังไงวะ จะเขียนว่าอะไรวะ Tonluck คลิปเนี้ย
ไม่รู้ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเขียนอะไรเลยเราก็จะเขียนว่าเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้หนึ่ง
แต่ผู้แต่ผู้คนดูรู้ไงเพราะว่ามันเคยเล่นแล้ว
อือฮึ
อ้าว
เฮ้ยใครระเบิดวะไอ้ Tonluck ไอ้หน้าส้น
สวัสดีเฟิร์สอยู่กับเฟิร์สเนี่ยใช่ไหม
อืม อืมใช่
เราอยู่กับเฟิร์สยังไม่ทำไปไหนเลย
เดี๋ยวไอ้เฟิร์สจะโดนฆาตกรรม
เอา
เอาไม่นะ
โอ้ไม่นะเดี๋ยวเล่นเป็นสตองกีดีกว่า ตามหาเงาปริศนากันต่อ
อืมปริศนา
เคยเจอปะ
เคยเคยเห็นแต่มันแต่มันไม่มีจริงหรอก
มี ใช่ไหมเฟิร์ส
มัน มันไม่ใช่ fan art
อืม
ไม่มีจริงไม่ใช่ถอยไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สเคยเจอแล้ว
อืมใช่
ใช่ไหมเฟิร์ส
เออ
เฟิร์สเคยเจอแล้ว ขึ้นลิฟต์ก่อน
เจ้ามา
เฟิร์สมันเคยเจอแล้ว เฮ้ย Tonluck หยุดดิ ต้นโรยหัวคัก
ฉันเกิดมาเป็นไก่
เดี๋ยวเล่นขี้เลย
โดนคนเลี้ยงเอาไว้
ไอ้เฟิร์สร้องเพลงอยากกินดิอยากกินไก่
วันวันไม่ต้องทำอะไร
ได้เลย
แค่กินและออกไข่
ขอวอร์มเสียงแป๊บ
ต๊อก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  เฮ้ยรู้สึกมันมีใครยิงรู้สึกมันมีใครยิงมา
เอ้ยไอ้ต้น
เริ่มได้
ไอ้ต้น เพลงนั้นมันใหม่เกินไปเราต้องเอาเพลงเก่าเว้ย
เพลงเพลงเกิดมาเป็นไก่มันเก่ามากเลยนะ
อยากกินตี น
เพลงเพลงเกิดมาเป็นไก่มันอยู่มาสิบกว่าปีแล้วแต่ไม่เพิ่งมาดังไม่เพิ่งมาดัง
หืม ใช่เหรอ
ใช่มันมันมันอยู่ในช่วงเนี่ยนะ จะไม่ได้แต่แต่ว่าคุณครูสอนพิเศษแล้วเขาเขาบอกว่าเพลงนั้นมาตั้งแต่เขาเขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่เลยแล้ว ก็คือครูสอนพิเศษแล้วเขาเขาโตแล้วเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเขาบอกเพลงนั้นอะอยู่กับเขาตั้งแต่เขาเด็กแล้วแสดงว่ามันเพิ่งมาดัง อย่างเช่นไอเพลงจิปปี้จิปปี้จัปป้าจัปป้ามันก็อยู่มาสิบกว่าปีแล้วเพิ่งมาดัง
ใช่ใช่ใช่เพราะมีคนเอามาใส่กับแมว
อืมอืม
ส่วนไอเกิดมาเป็นไก่มันอยู่มานานแล้วแต่มันเพิ่งมาดัง
เฮลิคอปเตอร์หาย
นี่เพลงอะไรนะ
ไอเพลงเกิดมาเป็นไก่อะ
อยากกินตีนไก่ก็ได้
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปิวเลย อุ้ยเหมือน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 อันนี้เครื่องบิน safety ดีนะ เครื่องบิน safety โคตรดีเลยดูดิโคตรดีเลย safety มันดีเกินไปกษัตริย์แมวทำอะไรไม่ได้ เข้าใกล้ไม่ได้ด้วย เข้าใกล้ปุ๊บก็ มามามาหมูเด้ง ใครมันขับเฮลิคอปเตอร์อยู่ เอ้ย
ทำไมมันบินช้าจังวะ
อืมอืมบอยมวยรักแต่งงานรักกันโมรักแต่งงานรัก
ก็รัก อีเมล
นี่คือกษัตริย์แมวไม่ใช่แมว
Tonluck อีเลว สารเลว ขอให้ไอ้ Tonluck นั้น ตายตลอดไป
เออคุณได้มีหลักฐานว่าผมท
ใครดูติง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 ไว้เฟิร์ส
ำจริง
ไอ้โยน
มาดูเลยวะ
มันอยู่อะไรไม่รู้โกโกวา
โกโกวาโกชิมิโยสุ
อีที่ช็อกโกแลตดูไบ
โย ไอ จนไม่ จนหัวใจไม่
ดึง
โดนไม่
หวังว่าคราวนี้จะเดินทางอย่างปลอดภัย Tonluck
เฮ้ย จริงด้วย ไอ้เกี้ยไอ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 มีไอไอเฟิร์สดูอะไรอะเมื่อกี้เฟิร์สดูอะไรมีเหมือนมีหมาแล้วเสียงหัวเราะมันมาพอดีเลยอะ เดี๋ยว อันนี้อะไร หึ ถามจริง เฮ้ย ได้เวลาเฉิดฉาย
ไปดูนี่วะ เรืออะไรวะโคตรช้า
เธอจะว่าไงรู้สึกว่าแมวบินได้ มันควบคุมทิศไม่ได้ ทำไมแมวควบคุมทิศไม่ได้มันออกนอกแมปไปแล้ว
เรียบร้อย
อุ้ยเกือบตาย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ผมได้เรือโจรสลัดมาใหม่
อีกุโซฉันจะเป็นราชาเกสลัดให้ได้เลย
มาเล่นป่ะล่ะผมมีผมมีเรือโจรสลัดอยู่นะ ผมมีอยู่นะเรือโจรสลัดอะ
เหรอ แต่อย่าลืมนะว่าเราเป็นแมวจากตระกูลอุจิวะ
เฮ้ยอย่าเราวางระเบิดดิ Tonluck
อะไรเราเราอยู่เราอยู่เราอยู่ที่เกาะ
เฮ้ยนี่มันเสกอะ
เราอยู่ที่เกาะ
ไอ้เฟิร์ส วาร์ปมาที่เรือโจรสลัดดิ
อืม เรือไหนอ่ะ
อืมมีอยู่ลำเดียวอะ เอาเฮ้ยทำไมเรือเป็นอย่างเงี้ย Tonluck
อะไรอยู่ที่เกาะ
เรือลำนี้มันทำยาก
เรือที่จมเนี่ยนะ
เออไอเรือโจรสลัดไงที่มันแหว่งไว้นิดนึงเนี่ย
จมเลย
มันทำยากไอ้เก ไอ้เกใหญ่นี่มันทำยากมันก็ยังจะทำอีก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 อะไร ชิดเรือระเบิด
อันนี้อะไรเนี่ย อ้าวหนูก็เป็นปราสาทสิ ไม่ใช่ปราสาทเลยเรือดำน้ำเหรอเนี่ย ลุงตู่อะลุงตู่ซื้อเรือดำน้ำมาใช้
เรือลำนี้วุ้ยแหว่งมาแล้วเนี่ยไอ้ตัวลำมันยิงเนี่ย
มุยอะ มุยอะมุย
ช่วยด้วย
มุยอะ
ช่วยด้วย
นิ่งไว้ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
โอ้โห
ไปปะ
เงินทั้งนั้นเลย มีแต่เงินเงินเงินไปเล่นสตองเกตดีกว่า
มันหนีมันหนีมันหนี
ไปด้วย
นะอย่าไปเล่นเซิร์ฟเยอะแล้วเหรอ
ไม่เล่นสตองเกต เล่นอะไรดีเนาะอ๋อรู้แล้วทำเล่นอะไร
อืม
ผมไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสุปีชา
นั่งเรือจะสัตว์ต่อแล้วกัน
บ๊ายบายนะสุปีชา
ฮะ
ไปละ
หมาป่าเดียวดาย
บอกบเดียวได้ มันจะจมเรือจะสัตว์อยู่เนี่ยกำลังจมเรือจะสัตว์
เล่นเดอะสตองเก็ตป่ะ
ได้จะขอทำลายเรือจะสัตว์ให้รับเป็นหน้ากองมันบอกทำยากใช่ไหมทำยากหน่อยชอบเลย
อะไร
ของทำยากยากเนี่ยชอบเลย ชอบทำลาย
อืม ไอ้ต้นไปเล่นเดอะสตองเก็ตกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวชวนใครบางคนไปด้วย
ได้ เรือโอเคเรือเรือกลายเป็นฝุ่นไปละ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ผมจะเข้าไปกรีดตัว
อ่ะเอาดี